สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามสวยๆเด้อพี่น้องเนาะ พบพ้อกันกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีแม่มินนี่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีโตโน่
สบายดีป้าลุง มื้อนี้กะสิเฮามาเป็นตัวแทนมอบอุปกรณ์เต็ม อุปกรณ์บ่ เว้าผิด หยังก็
เครื่องนักกีฬา
เออ เครื่องกีฬา อันบาน
บานเตะพี่น้องเนาะ แล้วก็พร้อมชุดกีฬา แล้วก็มีขนมนำแน่พี่น้องเอ้ย
เชิญให้เอื้อยคำทิพย์ อ้ายลู
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางเนาะ
เป็นตัวแทนมอบเครื่องอุปกรณ์กีฬาพี่น้องเนาะ พร้อมทั้งบานเตะ ชุดนักกีฬา แล้วก็ขนมแน่พี่น้องเอ้ย
ตากฝนมา
โอ้ยเนาะ
น้ำขี้ตมผงใส่ ชุดกีฬา
ผู้ใหญ่ใจดี เอื้อยน้ำทิพย์ และก็อ้ายลู สุวานพี่น้องเนาะ
โดย
แล้วก็ป้าบุญเฮียง บุญแก้วเนาะ นามสกุลเพิ่นบุญแก้ว
ป้าบุญเฮียง นามสกุลบุญแก้ว แล้วก็เอื้อย
และเอื้อยเกสร ธรรมวงศา
พร้อมครอบครัวเพิ่น
พร้อมครอบครัวเพิ่นเนาะ
ได้สมทบกันซื้อบาน แล้วก็
ชุดนักกีฬา
แล้วก็ขนมมาแจกให้น้องๆนักเรียน
ฝนตกอีกแล้วเด้มื้อนี้เอื้อยเอ้ยเนาะ
เครื่องมาแต่เฮิงแล้ว แต่ว่าครูผู้สิฮับนะป่วยตาบอดเลยนุ่ง แล้วสิเอามามื้อใดก็บ่ได้มา แล้วก็นั่นเพิ่นก็มาบ่ได้
แม่น เพิ่นก็เจ็บตาพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ไปนอน โดย โดยเอื้อย เพิ่นก็ไปโฮงหมอหลายมื้อเติบ เพิ่นเป็นหยังก็เอื้อยตาเพิ่นน่ะ
ไม้ดีตา
โอ้ โดย โดย
ว่าตาสิบอด คันลาวว่าไข้ แต่ว่าทั้งน้ำตาทั้งเลือดหว่านออก ลาวว่ามื้อมันตะกี้
โอ้
คันแม่นว่าเลือดดับออกมาน้ำตาลาวแตก
อันนี้
เลือดซื่อๆ เลือดแดงออกมา
โอ้
พันไม้ตะนางไก่เขาตะนางตัดไม้ไปทางลัก ทางลัก ทางตะนาง ลาวว่า ซ้ำสองนิ้วติ้วมาใส่ตับคักลาวอ่ะ
ไปโฮงฮຽນບໍ່?
ไปพู้นก็ได้ โดย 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 ไป
ຊຸດກິລາ 22.
22 ຊຸດ.
22 ຊຸດ ແລ້ວກະຂະໜົມຈັກຫໍ່ແລ້ວກະໄປເອົານຳອັນເອື້ອຍເນາະ ເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ແກະເບິ່ງເລີຍ.
<laughs>
2 4 6 8 10 11 2 4 6 10 12.
12 ບໍ່? ໄປ ຝົນຕົກອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ເນາະ ເອື້ອຍນ້ำทิพ ແລ້ວກໍອ້າຍລູ ສຸວານ ພ້อมทั้งป้าบุญเฮียง บุญแก้ว และกะเอื้อยเกสร ธรรมวงศาเด้อเนาะ ที่เพิ่นกะสมทบกันพี่น้องเนาะ ซื้ออุปกรณ์นักกีฬา <laughs> ทั้งขนมพร้อมพี่น้องเอ้ย หมากบานเตะนำแน่ มาให้น้องน้อยนักเรียนบ้านหนองหอยปังเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้ พู้น เบิ่งๆๆพี่น้องเอ้ย เข้าไปหาเพิ่น โดย สบายดีเด้อ โดย สบายดี เป็นแนวใดเด้ อันไม้ดีดตา โดย ดีขึ้นแล้วบ่
ไคแน่
ไคแน่ มันเเข้ามา มันเข้าตาแก้วเลย
เออ
แล้วเฮ็ดจั่งใด หมอเพิ่นว่าจั่งใด
เขาก็ว่าใช้ยาเบิดนี่แหละ เขาว่ากินไปคันนั่นเขาไปผ่า
ยังเคืองอยู่บ่อันอ้าย โอ้ โดย โดย
ให้ลอกนะเนาะ
แม่น เขาสิเอาเลนส์ใส่
โอ้
ใส่แต่มันกระจ้อยนี่บ่
คือในนี่มันก็มัวๆ บ่จักฮู้จักมันหนาอยู่แล้ว
โอ้
แต่ว่าเสียตาเลยแล้ว
โอ้ยเนาะ ฟาดสิเจ็บเนาะ
จังหวะ
ร้อน เอาตาแก้วแต่มันบ่
คันสมมุติว่าผ่า
อันนี้มันบ่แท้ มันมีแสงแดดนี่ ถ้ามีแสงแดดมันก็
มือตาบ่ได้
บ่ได้ มันตาเนาะ พักเรียกแล้ว เรียกแล้วเสียแล้ว
โดย
อยากกินขนม ขนม กูไปเอาขนม
โอ้ย พี่น้อง ผู้น้องน้อยนักเรียนทางน่ะ เฮ็ดจั่งใดเด้เนาะ หรือว่ามาเรียนแถวคือเก่าบ่นายครู หรือแนวใด
บ่ มีแต่
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ມີຫຍັງ ເສື້ອຜ້າບໍ່? ມີແຕ່ເສື້ອຜ້າ.
ກະບານ.
ໂອ້ ຂະໜົມມັນກໍຕ້ອງໄດ້ແຈກເອົາ.
ໂດຍ.
ມອບຂະໜົມເອົາກ່ອນ.
ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
22 ຊຸດ.
ມອບຄົນນີ້ ມອບຂະໜົມໃຫ້ເດັກກ່ອນ.
ມອບພ້ອມກັນເນາະ ລູກໄດ້
ເບິດໄປແລ້ວຍັງ
ແຈກນຳຫຼັງຄູ ເອົາອັນ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າ ເຮົາກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ທາງຜູ້ໃຫຍ່
ໃຈດີ
ທີ່ຢູ່ຕ່າງປະເທດເນາະ FC ທີ່ຢູ່ໃກ້ ແລະ ຢູ່ໄກ ທາງຕ່າງປະເທດກໍຄືກັນເນາະ ຄືວ່າທາງຂ້າພະເຈົ້າໃນນາມຕາງໜ້າໃຫ້ໂຮງຮຽນເນາະ ເປັນຫົວໜ້າອຳນວຍການໂຮງຮຽນ ກໍບໍ່ມີສິ່ງອື່ນໃດ ມີແຕ່ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈນຳຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດ ແລະກໍບັນດາ FC ທີ່ໃຫ້ຄວາມອຸປະຖຳອຸ້ມຊູ ອຸດໜູນລູກຫຼານຢູ່ໂຮງຮຽນປະຖົມນ້ອຍປັງ ມີຊຸດກິລາເນາະ ໂດຍ ມີບານ
22 ຊຸດ
22 ຊຸດ ແລະຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ພວກຂ້າກໍບໍ່ມີສິ່ງອື່ນໃດ ມີຄວາມພາກພູມໃຈ ມີແຕ່ວ່າຂໍໃຫ້ພະຄຸ້ມຄອງ ສິ່ງສັກສິດຢູ່ສາກົນນະໂລກ ຈົ່ງຄຸ້ມຄອງທ່ານຜູ້ທີ່ມາອຸປະຖຳຄ້ຳຊູຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດກໍຄືກັນເນາະ ແລະຢູ່ປະເທດລາວ ປະເທດໄທ ແລະບັນດາທີ່ FC ທີ່ໄດ້ເຂົ້າມາຊ່ວຍເຫຼືອຜູ້ຂ້າ ກໍບໍ່ມີຄັ້ງໜຶ່ງເທື່ອສອງເນາະ ກໍມີສອງເທື່ອທີ່ເຂົ້າມານີ້ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ຂໍຂອບໃຈ.
ໂອ້ ແລ້ວ ຢາກຂະໜົມ.
ເປັນຈັ່ງໃດນີ້ ໄປແຈກໃຫ້ເທື່ອລະຫ້ອງບໍ່ເນາະ?
ແກະ ແກະກັນເນາະ ລຽນແຖວເອົາກໍໄດ້ຄູ ລຽນແຖວເອົາໂລດ.
ລຽນແຖວກໍລຽນແຖວຍາວມານີ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ອອກມານີ້ ໄປລຽນແຖວຢູ່.
ນັກຮຽນເພິ່ນຊິມາຄົບຢູ່ບໍ່?
ມາເຂົ້າແຖວນີ້ ນີ້ມາເຂົ້າແຖວນີ້ ຄັນຢາກໄດ້ຂະໜົມນະໄວ້ ເຂົາຊິເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ນີ້.
ຂະໜົມ 12 ຫໍ່.
ໄປເອົາເສື້ອກໍໄດ້ເຈົ້າດີ ເກັບຂອງແຖວ ເອົາເລີຍ ປິ່ນໜ້າໄປພຸ້ນ ປິ່ນໜ້າໄປພຸ້ນ ຕໍ່ແຖວນີ້ເປັນແຖວ ເປັນແຖວ ເປັນແຖວ ຕໍ່ແຖວ ຕໍ່ແຖວ ຈັບທີ່ເຂົ້າແຖວ ເຂົ້າແຖວ.
ປາດໂຕ ແຖວຍາວເລີຍບາດນີ້ <laughs> ຝົນຕົກລິນ.
ຈັບມາເບື້ອງດຽວ ຈັບເບື້ອງຂວານີ້ ຈັບເບື້ອງຂວາ ຈັບເບື້ອງຂວາ ເບື້ອງຂວາ ນີ້ເບື້ອງຂວາ.
ເອົາແມ່ ເຈົ້າເປັນຄົນອັນນີ້ <laughs> ເປັນແຖວມາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄົນອ້ວນບໍ່ໃຫ້ຫຼາຍເນາະ.
ເອົາໜຶ່ງກໍພໍບໍ່ຫຳ? ອັນໜຶ່ງພໍບໍ່? ເປັນຫວັດຢູ່ເດ້ຫາ. ໂອ້ຍ ນັກຮຽນກໍມາບໍ່ຫຼາຍຊ້ຳ. ໂດຍ.
ຝົນຕົກກໍມາບໍ່ຫຼາຍ.
ເຈົ້າຊິບໍ່ຮູ້
<laughs> ມິນນີ້ພຸ້ນ.
ປັບຝົນຕົກ.
ເອີ ຄົນລະສາມ ຄົບຢູ່ດອກ.
ຄົບຢູ່ດອກ.
ເອີ ຍ່າງມາລູກ ຍ່າງມາ.
ມາເລີຍນົບເອົາເດີລູກເດີ. ມາເລີຍແມ່ອ້ວນ.
ໃຫ້ໄດ້ເອົາ
ໃຈແດ່ເດີ.
ເອີຍ ເອົາພີ້ເລີຍເດີ. ເອີ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາເລື້ອຍ
ໂອ້ ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ. ໂອ້ ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ. ໂອ້ ເກັ່ງຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ຜູ້ເກັ່ງໆເດີ. ນີ້ນ້ອງກ້ອງກໍມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ພຸ້ນ ແມ່ມິນນີ້ບໍ່ທັນແລ້ວເດີບາດນີ້. <laughs> ເອົາ ອອກໄປພຸ້ນ ອອກມາພີ້ເລີຍເດີລູກເດີ ຍ່າງມາພີ້ເລີຍລູກ. ເອີ ເອີ ເອົາມາ <laughs> ເອົາມາພີ້ລູກ. ເອີ ເອົາ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີເນາະ ທັງເອື້ອຍນ້ຳທິບ ແລ້ວກໍອ້າຍລູສຸວານເນາະ ຢູ່ທາງເມືອງນອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍພ້ອມທັງແມ່ປ້າບຸນຮຽງ ບຸນແກ້ວ ແລ້ວກໍເອື້ອຍເກສອນ ທຳມະວົງສານຳເດີເນາະ. ເພິ່ນກໍຊ່ວຍກັນອອກທຶນຜູ້ລະ 5 ລະ 10 ເພິ່ນວ່າ ຢາກຊ່ວຍນ້ອງນ້ອຍນັກຮຽນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນວ່າເນາະ ພໍໄດ້ມີຊຸດກິລາໄປແຂ່ງຂັນນຳໝູ່ ເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ຍ ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີເນາະ. ແລ້ວກໍໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທັງສີ່ທ່ານເນາະ ໃຫ້ມີແຕ່ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງເດີເນາະ. ຄວາມເຈັບຢ່າສູ່ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີເນາະ ໃຫ້ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ການງານການເງິນກໍໃຫ້ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງຂຶ້ນກວ່າເກົ່າເດີເນາະ. ໃຫ້ລູກຫຼານມາສ່ຳນີ້ກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼຄືນສູ່ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າພຸ້ນເດີເນາະ. ໂອ້ຍ ດີໃຈນຳນ້ອງນ້ອຍນັກຮຽນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ ໄດ້ຜູ້ລະສາມຫໍ່ ສາມຫໍ່. ເອົ້າ ໂອ້ຍ ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ. ໄອ້ທຳຢູ່ຂ້າງຫຼັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວລະເຂົ້າຫ້ອງເດີລູກເດີ. ໂອ້ ພີ່ລູກ ພີ່ ອອກ ອອກທາງພີ້ ອອກທາງພີ້. ມັນຊິສົນຊຸມເອື້ອຍຊຸມອ້າຍທາງນີ້. ເອີ ເອີຍ ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ. ໂອ້ຍ ເປັນຕາແພງແທ້ເດ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ແກ່ນຊາຍກຳລັງຊິໄດ້ຫໍ່ດຽວຊະບໍ່ຈັກເນາະ.
ເອົາອອກແມ່ໝວກ
ໝວກນຳ
<laughs> ยัง 10 ພໍບໍ່?
ພໍ່ກັບຜູ້ໃຫຍ່ກໍປັນສອງ ໃຫ້ສອງ.
<laughs> โอ้ย โอ้ย ไอ้อามได้สองว่าซั่น <laughs> ไอ้ทำพี่น้องเนี่ย เอ้ย ผู้ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว ให้ผู้น้อยลื่นเนาะ <laughs> โอ้ย เทื่อหน้าเจ้าว่าเพิ่นสิเลี้ยงแนวแซ่บกว่านี้บ่จักแล้ว <laughs> เพิ่นมาส่งหลานเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย พี่นายครูอยู่นี่เนาะ โดย พอดีเลยเนาะ ดี เหมาะเจาะเลย เกือบบุเนาะ พอดีเนาะ โดยกะขอให้ผู้ใหญ่ใจดีร่ำรวย ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อเนาะ โดยเนาะ ช่วยลูกช่วยหลานได้ส่ำนี้ก็ดีมกดีใจแล้วเนาะเอ้ยเนาะ โดย แต่ละปีนี่ได้ไปแข่งจักหม่องนายครู
เบิ่งเด้อ อยู่ในกลุ่มเนาะ
โดย
มันก็มีอยู่แปดโรงเรียน
โดย ได้ไปแข่งขันกันนะบ่ โดย โดย โดย
มันก็ได้ไปลงเลย
บาดนี้นะ แต่ละปีมันมีหนึ่งเลยศิลปะวรรณคดีเนาะ อยู่ในหั้นนะ
โดย
สองเลยมีกีฬา
โดย โดย โดย
คัดเอาในกลุ่มว่าซั่นซะ ชิงรางวัลนะ
โดย
ในกลุ่ม หลังจากได้กลุ่มแล้ว แล้วก็เพิ่นก็ขึ้นให้ของขวัญรางวัลอยู่เมืองอีก ไปชิงอยู่ในเมืองอีก
อ๋อ โดย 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 ไปชนะเลิศอยู่ในเขตกลุ่มเนาะ
แม่น อยู่ในเขตกลุ่ม
แล้วก็ได้ขึ้นไปชิงอยู่เมืองบัดนี้เนาะ โดย โดย โอ้ย เฮาก็ดีมกดีใจหลายๆ พี่น้องเอ้ย นำลูกหลาน
สิ่งที่เห็นอยู่ในหั้น
น้องน้อยนักเรียน
ได้ถ้วยรางวัลน่ะ มันก็ได้มาจากอันนี้แหละ
โดย เบิ่งเด้อเนาะ ขออนุญาตเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่
ของขวัญรางวัลเลยนะ ระหว่างกีฬากับศิลปะ
โดย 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 โดย
ให้เพิ่นเบิ่ง
ดีพี่น้องเนาะ เพิ่นก็พาลูกหลานน้องน้อยนักเรียนไปแข่งขันมานี่ก็ โอ้ ได้หลายถ้วยอยู่เด้อนี่เนาะ บ่ธรรมดาเด้นี่ โอ้
ฮຽນຜ່ານມາเนาะ
โดย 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 โดย
ສົກຮຽນผ่านมา ตัวนี้แม่นว่าວັນນະຄະດີ ตัวนี้แม่นบท เพิ่นเอิ้นว่าลำเนาะ
โดย
บทฟ้อนตัวนี้ อ๋อ ตัวนั้นแม่นกีฬาตัวนั้นนะ
โดย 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 โอ้
ตัวนี้มันมีกีฬาแล่น
โดย
กีฬาแล่น แล่น 100 เมตรตัวนี้นะ
โดย
กีฬาบานเตะ
โอ้ กีฬาแล่นก็ได้ถ้วย กีฬาວັນນະຄະດີก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เชื่อแล้วว่าท่านสาผ่านมาตัวนี้
โดยเนาะ ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พาลูกพาหลาน ຮ່ຳຮຽນສິລະປະ ນັກກິລາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫ້າຫຼັກມູນເນາະ.
ໂດຍ.
ສຶກສາ ສິລະປະສຶກສາມັນເປັນຫ້າຫຼັກມູນເດ້.
ໂດຍ.
ຂອງວຽກງານການສຶກສາແມ່ນປະບໍ່ໄດ້ເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ວຽກງານຫ້າຫຼັກມູນມັນຕ້ອງມີແຕ່ເຂົ້າປະກອບສ່ວນເນາະ.
ໂດຍ.
ຫ້າຫຼັກມູນມັນກະໂຕສຳຄັນກະວ່າເລື່ອງວິຊາການຫັ້ນແຫຼະ ໂຕນີ້ມັນເປັນຫ້າຫຼັກມູນອັນເສີມເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນເສີມ ວຽກງານສິລະປະກັບວຽກງານກິລາມັນກໍເປັນອັນເສີມ.
ໂດຍ.
ອັນໜຶ່ງກໍແມ່ນເຮັດໃຫ້ເດັກນ້ອຍມີຄວາມຈູຈ້າວຫັນທາງດ້ານການຮຽນ.
ໂດຍ.
ເຂົາກໍບໍ່ຂີ້ຄ້ານເນາະ ມີ
ໂດຍ.
ພາເຂົາເຮັດກິດຈະກຳກິລາ ກິດຈະກຳວັນນະຄະດີໄດ້.
ໂດຍ.
ກໍຖືວ່າໄດ້ເຮັດຢູ່ທຸກໆປີເນາະ ແຕ່ລະປີນະ.
ໂດຍ.
ຊັ້ນແລ້ວຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ທາງ FC
ໂດຍເນາະ
ທີ່ໄດ້ມາປະກອບສ່ວນຊຸກຍູ້ຊ່ວຍເຫຼືອ
ໂດຍ
ລູກຫຼານຢູ່ໃນໂຮງຮຽນປະຖົມໜອງຫາຍປາງ ກໍຖືວ່າມີຄວາມພາກພູມໃຈແລ້ວວ່າຊັ້ນຊະ.
ໂດຍເນາະ.
ຜູ້ເປັນຜູ້ອຳນວຍການໂຮງຮຽນຢູ່ໃນນີ້.
ໂດຍ ເພິ່ນຈະເປັນຜູ້ອຳນວຍການໂຮງຮຽນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ທາງຊຸມຊົນມີສ່ວນຮ່ວມເນາະ ທາງວຽກງານການສຶກສາ.
ໂດຍ
ກໍຖືວ່າປີໜ້າກໍຖືວ່າຢາກໃຫ້ມີຕໍ່ໆໄປວ່າຊັ້ນຊະ.
ໂດຍເນາະ ໂດຍ.
ຢາກໃຫ້ມີຕໍ່ໆໄປ.
ແລ້ວຟ້ອນບັດບຸນບ້ານເຮົານີ້ກໍມີອີກເດ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ມັນບຸນບ້ານ ໂອ້ ຕ້ອງໄດ້ມີນີ້ນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ວ່າໄດ້ຝຶກໄດ້ເຂົ້າໄປ
ເພິ່ນກໍ
ມີສ່ວນຮ່ວມ
ຝຶກຊ້ອມອັນນີ້ເນາະ.
ເລື່ອງໄມ້ເລື່ອງຫຍັງໄປເພິ່ນຕິ.
ໂດຍ.
ກໍຍັງຂາດຫຼາຍຢ່າງຢູ່ໂຮງຮຽນເຮົາເນາະ ເວົ້າເລື່ອງເຄື່ອງສຽງ.
ໂດຍ.
ບໍ່ມີນະ ໃສ່ຖືນອນກໍບໍ່ມີເນາະ.
ໂອ້.
ຍາດແຍ່ງເອົາເງິນບໍລິຫານໄປຊື້ມາ ມັນກໍຫຼາຍປີແລ້ວ ມັນກໍຕາຍໄປແລ້ວ
ຊຸດໂຊມເນາະ ເພ.
ເພໄປແລ້ວ.
ໂອ້ ໂດຍ.
ແຕ່ກ່ອນກໍເພິ່ນກໍໃຫ້
ໃຫ້ຢືມເຊົ່າ
ໃຫ້ຫຼາຍເນາະ ແຕ່ກ່ອນເພິ່ນກໍໃຫ້ຫົວລະແສນ ແຕ່ເມື່ອມັນກໍຫຼຸດໜ້ອຍ
ອັນຕູ້ໃຫ້ນ້ອງນ້ອຍນັກຮຽນຟ້ອນນະ.
ນັກຮຽນເຮົາ.
ອໍ
ເຄື່ອງສຽງເນາະ ບັດຍາມຝຶກ ເຮົາກໍໄດ້ຢືມເພິ່ນແລ້ວວ່າ
ຟັງເດີເອື້ອຍນ້ຳທິບເອີຍເນາະ ເພິ່ນຍັງຢາກຂໍອັນເຄື່ອງສຽງນຳຢູ່ໄດ໋ເອື້ອຍເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍເນາະ ເພິ່ນກໍ ໂດຍ
ພໍໄດ້ເວົ້າໄດ້ວ່າ ພໍໄດ້
ຢາກໄດ້ເຄື່ອງສຽງນຳອີກເດ້ ເອື້ອຍນ້ຳທິບເອີຍ ເພິ່ນຊິວ່າຈັ່ງໃດເດ້ເນາະ ເອື້ອຍນ້ຳທິບກັບອ້າຍລູເອີຍ.
ໄດ້ຂໍໄປເລື້ອຍ
ໆ. ໂດຍ ໂດຍເນາະ.
ທີ່ນີ້ກໍລ້ວນແລ້ວແຕ່ແມ່ນຂອງຊຸມຊົນເນາະ ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອເພິ່ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ພັດລົມເນາະ ໄຟຟ້າໄປແນວ ໂອ້ ກໍແມ່ນຂໍຈາກຊຸມຊົນເບິດແຫຼະ.
ໂດຍເນາະ.
ອາໄສຕື່ນນອນມັນກໍບໍ່ມີເນາະ ຄັນໂຮງຮຽນ.
ແມ່ນນັ້ນແຫຼະ ໂຮງຮຽນບ້ານນອກບ້ານນາເຮົາເນາະ.
ມັນຢູ່ບ້ານນອກບ້ານນາກໍຂໍເພິ່ນ.
ໂດຍ ກໍຂໍນຳ
ດອກໄຟມີເບິດທຸກຫ້ອງ.
ຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ເພິ່ນວ່າເນາະ ກໍມາຊ່ວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງວ່າພໍໄດ້ພາລູກຫຼານຝຶກຫັດໄປທຸກຢ່າງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍໄດ້ເນາະ.
ໂຕຄືອັນປູນີ້ກໍແມ່ນຈາກຊຸມຊົນຄືກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ຂາດບໍ່ໄດ້ເດ້
ຕູ້ເຄື່ອງສຽງນະ ແອບຫັດແອບພອດ ກິລາກໍຖືວ່າເຂົາກໍມ່ວນຫຼາຍ.
ໂດຍ ນັກຮຽນເຂົາກັນເນາະ. ໂດຍ.
ມັນເປັນຫ້ອງການເນາະ ຕົວນີ້ເປັນຫ້ອງການ.
ໂດຍ. ຫ້ອງການພີ່ນ້ອງເນາະ ຫ້ອງ เพิ่นเก็บสิ่งสำคัญพี่น้องเอ้ย ไว้ในอันห้องนี้ก็ได้เนาะ โดยพี่น้องเอ้ย
ถือว่าโฮงเฮียนเฮาก็อยู่ในเขตกลุ่มบ้านที่ 3 นี่ก็ถือว่า คันเว้าก็บ่แม่นเอกอ้างเนาะ ก็เป็นโฮงเฮียนตัวแบบหั้นแหละ
โดย
ได้อันดับมานี่ก็ได้ฮับใบสรรเสริญย้องยอจากเมืองเพิ่นนี่ก็สามสี่ใบมาแล้วนี่นะ
โดย
อันดับ 1
โดยเนาะ
เนาะ
โอ้ ได้ใบย้องยอสรรเสริญนำอีกได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าบ่ได้เอาออกเนาะ อันใบย้องยอใบสรรเสริญ แต่มันก็มีหลายและที่ของเท่ๆอยู่ที่แล้วที่
โอ้
บ่มีวันติดเนาะ นี่ ล้วน
โอ้
มีแต่ใบสรรเสริญย้องยอจาก โอ้ ทางเทิงเบิดอยู่ในนี้เนาะ
ปาดโธ่ โดย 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 โอ้ แม่นหมดเนาะ
ทางเทิงแม่นอันนี้นะ
โอ้
ถือว่าเป็นโรงเรียนตัวแบบไปแล้วอยู่ในกลุ่มเนาะ
โดย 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 โดย
ก็ถือว่าโฮงเฮียนบ่มีโฮงเฮียนไผคือเนาะ เขตนี้นะ มีแต่โฮงเฮียนทางฝั่งนี่แหละ
โดย หลายอันเนาะ หลาย ได้หลายใบอยู่ พี่น้องเอ้ย มีชื่อเสียงบ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย
ติดใจหาวิธีจะเอาขึ้นเสนอทางคณะสมาคมเพิ่น
โดย
อยากหาวิธีอยากติด
อยากติดอยู่ในนี้เนาะ ในห้องในเพิ่นว่าได้พี่น้องเอ้ย
พลังเกียรติของโรงเรียนเนาะ
โดย โดย โดย
มาแล้วก็บอกนี่เราอยู่นี่
<laughs>
สิ่งที่ติดได้ก็ติดคือแนวนั้นแหละ
โดย โดย โดย